สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Meet the Top เปิดมุมมองผู้นำทางความคิดอยู่กับผมหมูเปียรักษ์รักประธานพรครับสำหรับในช่วงของสถานการณ์โควิดเรื่องของพลังงานเนี่ยนะครับส่งผลกระทบต่อหลายธุรกิจนะฮะที่อาจจะเจอวิกฤตนะครับแต่ว่าแนวโน้มในการที่จะทำธุรกิจให้สามารถที่จะเติบโตไปได้เนี่ยนะครับจะต้องมีเรื่องของนวัตกรรมหรือว่า innovation ตลอดเวลาในการที่จะเพิ่มมูลค่าของธุรกิจนะครับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาดูธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของพลาสติกแปรรูปรวมทั้งโพลิเมอร์รวมถึงธุรกิจเกี่ยวกับ packaging นะครับที่เติบโตในช่วงที่ผ่านมาทีนี้แนวทางของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเท่านี้ยังไม่พอนะครับจะต้องมีการพัฒนาอย่างยั่งยืนไปสู่ตลาดต่างประเทศในการที่จะตั้งฐานต่างๆนะฮะเพื่อที่จะให้ยอดขายเนี่ยมีการเติบโตได้แต่ว่าแนวทางของเขาจะเป็นอย่างไรวันนี้เราจะมาพูดคุยกันกับทางดร.ภวัฒน์ วิทูรปกรณ์ประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร epg จำกัดมหาชนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีดร.ภวัฒน์นะครับจากทาง epg นะฮะวันนี้เนี่ยมาเยี่ยมเยียนกันนะครับที่
ครับ ครับ
สำนักงานนะครับซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของธุรกิจโพลิเมอร์พลาสติกนะครับหรือว่าอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์เนี่ยฮะ epg เนี่ยอยู่ในแทบจะทุกส่วนนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยอาจจะเห็นนะครับแต่อาจจะนึกไม่ถึงนะครับแต่ว่าถือว่าเป็นเจ้าใหญ่นะครับที่ดำเนินธุรกิจมากว่าประมาณ สี่สิบห้า ปีแต่ว่าด้วยประวัติของทางดร.ภวัฒน์เนี่ยน่าสนใจนะฮะเพราะว่าเริ่มต้นเนี่ยนะครับจากที่บอกว่าโอ้โหต้องเริ่มนับหนึ่งเลยนะครับกับคุณพ่อเองธุรกิจณตอนนั้นเนี่ยแบบเขาบอกว่าเป็นโรงงานที่อยู่ใกล้กับทางคลองเตยเนี่ยนะครับณตรงจุดนั้นเนี่ยวันที่เริ่มต้นมาเนี่ยคือแนวคิดของทางดร.ภวัฒน์เนี่ยนะครับเป็นเรื่องของ innovation ที่ให้ความสำคัญต่อเรื่องนี้
จริงๆที่บอกว่านับหนึ่งนี่ก็คง ก็ก็ก็ไม่ถึงกับนับหนึ่งอะนะเพราะ
ครับ
เราจริงๆก็มาจาก minus <laughs> มาจาก negative minus เลยเพราะว่าช่วงหนึ่งคุณพ่อผมเนี่ยก็
ไมนัสเลยใช่ไหม อืม
มาจากประเทศจีนแล้วก็มาลงทุนทำโรงงาน
ครับ
นะครับเล็กๆที่เกี่ยวกับฟอกหนังนะระยะแรกก็โอเคแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ
นะครับเพราะว่า หลายๆเรื่องนะครับ
อืม
แล้วเราเองก็เป็นหนี้เป็นสิน มากพอสมควรพอดีผมก็เติบโตขึ้นมาในวัยเด็กก็ได้มีโอกาสรับงานหลายๆอย่าง นะในวัยเด็กที่เราอยู่ที่คลองเตยนะแล้วก็ได้เรียนรู้ได้เห็นความยากลำบากต่างๆ ก็ โชคดีที่เรามีพื้นฐานที่เป็นโรงงาน
ครับ อืม
ทำให้ผมได้มีโอกาสได้เรียนรู้ได้ทำงานได้คิดค้นนวัตกรรมต่างๆหลายๆอย่าง
อืม
แต่ในที่สุดเราก็ต้องย้ายโรงงานเพราะเขาเจ้าของที่ต้องการพัฒนาที่ของเขาเพื่อประโยชน์ในด้านธุรกิจอื่น
อืม ตอนนั้นทำธุรกิจอะไรก่อนนะตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเลย
ก็เลย ตอนนั้นเราทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของสินค้าเกี่ยวกับยางกับพลาสติกกับอะไรต่างๆ
อืม ครับ
หลังจากที่เราย้ายไปที่เทพารักษ์เราก็ยังทำอย่างเดิมแต่จากการ ค้นพบเทคโนโลยี ทำให้เราเริ่มมีการผลิตฉนวนยาง หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าฉนวนยางคืออะไร
อืมอืม
ก็คือฉนวนยางที่ใช้สำหรับหุ้มท่อระบบปรับอากาศต่างๆในสมัยนั้นเราก็เห็นโอกาสมันแม้ว่าโอกาสเล็กๆเราก็พยายามพัฒนาขึ้นมา
ครับ
จากนวัตกรรม
อืม
ก็สามารถทำให้เราสามารถผลิตได้แล้วก็จากนั้นมาเนี่ยเราก็มีการพัฒนาต่อเนื่องอะไรต่างๆลองผิดลองถูกนะครับ
อืม อืมลองผิดลองถูกกันไปเรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยต้องลองผิดลองถูกกัน
ครับครับ ก็ลองผิดลองถูกแต่ว่าส่วนใหญ่จะถูกนะ
ฮะอันนี้โชคดีนะ
เพราะถ้าผิดมากๆก็เจ๊ง
ใช่ใช่ใช่ก็จะไปไม่รอดตรงนั้นเพราะว่าเราก็
เออ
พูดเนี่ยกระสุนน้อยฮะต้องยิงให้ตรงให้ตรงเป้าทั้ง่หมดนะฮะอ่า
เออ ใช ใช่แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือว่าคุณต้องมีความรู้จากสมัยก่อนเนี่ยหาความรู้หาโน้ตฮาวหาความเข้าใจเรื่องเทคโนโลยียากมาก
อืม
ไม่เหมือนปัจจุบันคุณสามารถค้นได้ง่ายกว่ากลับไปที่ปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นั่น
ครับ
นะก็เกือบเท่าไหร่อ่ะเอ่อสี่สิบห้าปี
ครับ
นะที่เรามาตั้งบริษัท ตะวันออกโพลิเมอร์อุตสาหกรรม
อืม
หรือว่า อี พี ไอ Eastern Polymer Industry ซึ่งเราก็มีเส้นทางเดินต่างๆก็จะเห็นว่าเส้นทางเดินของเราแต่ละปีแต่ละปีเราก็มีการพัฒนาเนี่ยต่อยอดไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
ซึ่งปัจจุบันก็เราก็เป็นหนึ่งในสามระดับโลก
อืม
ที่เป็นแบรนด์ระดับโลกที่เราทำอยู่ของ Aeroflex ก็หลายท่านก็อาจจะเคยได้ยินก็เลยทำให้เป็นสินค้าที่เป็นตัวแรกที่เราสามารถ
ครับ อืม
สร้างเรียกว่าธุรกิจสร้างผลกำไรแล้วมาลงทุนต่อในธุรกิจอื่นๆต่อ
อืมอืม
เช่นธุรกิจเกี่ยวกับรถยนต์
ครับ
อุปกรณ์รถยนต์ของ Aero Liner Aero Class นอกจากพื้นปูกระบะแล้วที่เราเป็นผู้ค้นพบเจ้าแรกในโลกในเรื่องเกี่ยวกับรุ่นไม่เจาะ
ครับครับ
แล้วก็มีสิทธิบัตรไปทั่วโลก
อืม
ทำให้ตัวกระบะ liner เนี่ยจากที่เคยใช้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในรถกระบะกลายเป็นใช้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
ทุกเจ้าก็หันมาใช้เพราะว่ามันช่วยป้องกันกระบะช่วยดูแลนะเอ่อเรื่องของกระบะให้ดีอีกธุรกิจหนึ่งที่สำคัญก็คือธุรกิจที่เราเป็น ไม่ใช่ออร์แกนิกอ่ะก็คือ
ฮะ
ธุรกิจที่เราไปซื้อกิจการ
ครับ
นะที่เขา ดำเนินธุรกิจไม่ไหวก็คือเรื่องของ แพคเกจจิ้ง
อืม
แล้วเราก็นำมาพัฒนาต่อ
แต่เหมือนจับจังหวะดีนะฮะช่วงนี้นี่แพคเกจจิ้งนี่ได้รับความนิยม
<laughs> ก็จับจังหวะดีก็กลายเป็น โตขึ้นมาอย่างมากมายโตขึ้นมาสิบกว่าเท่า
ครับ
นะก็ทำให้เป็นบริษัทผู้ผลิตแพคเกจจิ้งนะที่จากพลาสติกขึ้นรูป
อืม ครับ
นะพลาสติกแข็งขึ้นรูปเนี่ย
อืม
ที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia
อืม
นะครับ
จุด turning point ของธุรกิจเนี่ยนะฮะ คือจุดไหนฮะ ที่สำคัญเลย
จุดสำคัญคือเราเข้าตลาดหลักทรัพย์นะผมคิดว่า
ครับ
แน่นอนละเราพัฒนาธุรกิจของเราขึ้นมาเรื่อยๆก็ลงทุนเรื่อยๆนะก็การลงทุนก็คือก็ต้องกู้เงินเข้ามาลงทุน
อืม
จำได้ว่าก่อนจะเข้าตลาดในช่วงหนึ่งเรามีดอกเบี้ยจ่ายดอกเบี้ยวันละล้าน
ครับ โอ้โหหนักเลย
<laughs> คิดแล้ววันนึงก็เหนื่อยเหมือนกัน
อ่า
ธุรกิจของเราแต่ว่าเราก็คิดว่าโครงสร้างของเรามั่นคงพอเราเป็นธุรกิจที่มีโอกาสอัตราการเติบโตสูง
ครับ
แล้วก็เป็นธุรกิจของคนไทยนะเราก็ต้องเชิญชวนให้คนไทยด้วยกันเข้ามาเป็นเจ้าของด้วย
อืม ครับ
นะมาถือหุ้นด้วยก็คือเข้าตลาดหลักทรัพย์
อืม
พอช่วงที่เข้าตลาดเนี่ยหนึ่งเราก็สามารถที่จะลดภาระในเรื่องของ
ดอกเบี้ยถ้าในกรณีเราไปกู้อะเนาะใช่ไหมฮะ
ดอกเบี้ยนะ ครับดอกเบี้ยแล้วเราก็มีพลังทางด้านการเงิน
อ่าอ่า
แล้วก็มีความน่าเชื่อถือมากขึ้น
เนี่ยฮะแนวคิดของทาง epg เองเนี่ยนะครับของทางดร.ภวัฒน์เนี่ยฮะน่าสนใจ แต่ที่พวกผมสนใจก็คือแนวคิดเรื่องของ
ครับ
innovation เรื่องของนวัตกรรมต่างๆเนี่ยนะครับผลักดันให้ธุรกิจของทาง epg เนี่ยเติบโตมาได้จนถึงทุกวันนี้นะครับไม่ว่าจะผ่านวิกฤตไหนก็ตามนะฮะแต่ว่ากลยุทธ์ของทางดร.ภวัฒน์เนี่ยเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรากลับมาติดตามต่อได้ในช่วงหน้าเชิญครับ
ครับขอบคุณมากครับ
สนับสนุนโดย เครือเจริญโภคภัณฑ์
epg เนี่ยถือว่าเป็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จนะครับหลายหมื่นล้านด้วยกันนะฮะ <laughs> ซึ่งโหก็ใช้ระยะเวลาอย่างยาวนาน
ครับ
แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยบางทีภาวะของเศรษฐกิจโลกโอ้โหเข้ามากระทบเยอะเลยช่วงนี้นะครับทั้งเรื่องของโควิด
ครับ
สิบเก้า เรื่องของพลังงานที่มีการปรับตัวสูงขึ้น
ธุรกิจที่ตั้งมาเกือบ สี่สิบห้า ปี
ครับ
นะครับของ epg
อืม
ก็ต้องผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านหลายช่วงแต่ในทุกวิกฤตมันก็มีโอกาส
ครับ อืม
ถ้าเรามีความ พร้อมนะครับเรื่องของการเตรียมพร้อมเรื่องของการวางรากฐานที่ดี
ครับ
ซึ่งก็ย่อมทำให้เราสามารถที่จะผ่านวิกฤตต่างๆได้และเติบโตต่อไปโดยเฉพาะปี
อืม
สี่สิบ สี่สิบเอ็ด เนี่ยเรา
อุ๊ยช่วงนั้นต้มยำกุ้งดิฮะ
เราต้มยำกุ้งเราก็ชะงักอยู่นิดนึงก็จะเห็นว่า
อ่า
เราโตนะจากช่วงวิกฤตนั่นแหละธันวาสามสิบเอ็ดของปีสองห้าสี่ศูนย์
ครับ
เราก็เป็นหนี้เพิ่มขึ้นทันทีเพราะเราก็มีการกู้เงินจากต่างประเทศมาลงทุน
อืม ครับ
ในด้านของโรงงานใหม่ของเราที่ระยอง
อืม
รุ่งขึ้นเราก็จะเป็นหนี้เพิ่มขึ้นหลายร้อยล้านแต่ เราถือว่าการลงทุนนั้นเป็นการลงทุนที่สำเร็จเพราะว่า เราตั้งเป็นพื้นฐานในการที่จะส่งออกไปทั่วโลก
ครับ
จากที่เคยส่งออกมูลค่าสินค้าเราเหรียญหนึ่ง
อืม
มันเคยได้ยี่สิบห้าบาท แล้วมันก็ได้สี่สิบกว่าบาทอะ
ครับ
นะแม้ว่าวัตถุดิบจะแพงขึ้นแต่ทุกอย่างมันก็ก็ถูกลงจนทำให้เราเนี่ย
อืม ครับ
ได้รับผลประโยชน์นะจากการที่เราเตรียมพร้อมนะเราก็ส่งออกสินค้านี้ไปต่างประเทศทั่วโลก
อืม ช่วงนี้พูดถึงเรื่องของธุรกิจเนี่ยคลี่คลายมาได้ระดับหนึ่งนะครับ หลายธุรกิจเนี่ยสามารถที่จะลืมตาอ้าปากกันมาได้นะฮะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยถ้าพูดถึงธุรกิจของทาง epg นะฮะ ก็มีเรื่องของโพลิเมอร์ เรื่องของพลาสติกนะครับ รวมทั้งตัวที่เป็น Aeroclass นะครับ ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยก็เป็นอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์นะครับ หรือว่าทำ โอ อี เอ็ม ด้วยเช่นกัน อีกด้านหนึ่งก็คือ อี พี พี ตัวของ Packaging เนี่ยนะครับ ตอนนี้ธุรกิจที่เป็นตัวนำของเราเนี่ยฮะ
ผมก็อยากก็คือฉนวน
ครับ
กันความร้อนของ Aeroflex ซึ่งตัวนี้หลายท่านอาจจะไม่ค่อยรู้จัก เอ๊ะฉนวนกันความร้อนคืออะไร
อืมอืม ฮะ
คือจริงๆอ่ะใน ระบบปรับอากาศ ในท่อนำความร้อนความเย็นนะท่อ refrigeration นะ ท่อ ทำความเย็นยิ่งยวดอะไรพวกนี้
ครับ
ต้องมีระบบหุ้มท่อเพื่อไม่ให้ความร้อนมัน สูญเสียหรือความเย็นสูญเสีย
อื
เพื่อไม่ให้ความร้อนมันเข้าไป
ม ครับ
นะตัวนี้เป็นนวัตกรรมที่เกิดขึ้นเมื่อเกือบสี่สิบห้าปีที่แล้วผมในวัยเด็กเนี่ยเป็นคนนักคิดชอบคิด
ครับ
นะมีสินค้าต่างๆมากมายที่ผลิตขึ้นมานะตั้งแต่วัย สิบเจ็ด สิบแปดละ
คิดเรื่อยๆ เราไม่หยุดคิด
คิดเรื่อยๆไม่หยุดมีการปรับปรุงมีการพัฒนาให้มันดีขึ้นก็ทำให้ฉนวน
ฮะ
Aeroflex ในวันนี้ เป็น
อืม
top three ของโลกตัวที่สองก็คือ liner ตัว liner เนี่ย เอ่อคือไม่ได้ตกแต่งรถยนต์อย่างเดียวจริงๆมันเป็น protective <laughs> เอ่อ accessory นะ
อืม
เป็นป้องกันกระบะเฉพาะตัว liner รุ่นไม่เจาะนี่ เราในเวลาห้าปีเนี่ยห้าปีเจ็ดปีเนี่ย ถึงสิบปีมั้งเรามีสิทธิบัตรครอบคลุมถึงประมาณ เจ็ดแปดสิบ ฉบับนะ
อืม
liner รุ่นไม่เจาะเราเราได้สิทธิบัตรอเมริกาสิทธิบัตรเมืองไทยออสเตรเลีย
ครับ
นะแล้วก็ยุโรป
อืม ครับ
ธุรกิจต่อมาก็คือธุรกิจของ การทำ packaging Packaging ตัวนี้เราไปซื้อกิจการเป็น inorganic ซื้อกิจการเข้ามา ยี่สิบ ปีที่เราซื้อกิจการนี่เราทำให้มันโตขึ้น ประมาณสิบ ประมาณ สิบ เท่าถึง สิบสอง เท่า
โอ้โห เยอะเหมือนกันนะ
เจอ เพราะว่าเราเอาเทคโนโลยีเอาเงินลงทุนเข้าไปปรับเปลี่ยนเครื่องจักรเทคโนโลยีใหม่ต่างๆ
ครับ อืมอืม
จนเราเป็นผู้ผลิตเอ่อ thermoforming หรือว่า rigid packaging รายอันรายใหญ่สุดของ Southeast Asia
อืม
นี่ก็คือจุดที่เราเกิดและเรายังมีธุรกิจอีกตัวหนึ่งก็คือธุรกิจของการที่ เราไปร่วมทุนกับบริษัท ต่างประเทศหลายแห่งโดยเฉพาะญี่ปุ่นเนี่ย นะเพื่อมาลงทุนในประเทศไทยในด้านของยางในด้านของพลาสติกในด้านของ compound ในด้านอะไรต่างๆในด้านของ
ครับ
auto part แล้วก็มีธุรกิจในด้านของเอ่อเอ่อ Research and Development Center ที่เราไม่ได้ให้เฉพาะภายในของเราเราก็ช่วยบริษัทภายนอกทำด้วย
อืม ครับ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้ epg เนี่ย เติบโตที่ค่อนข้างจะ มั่นคงแข็งแกร่งมาตลอดเวลา
หลักๆแล้วเนี่ยน่าสนใจนะ เพราะว่าดร.ภวัฒน์เนี่ยให้ความสำคัญเรื่องของนวัตกรรม innovation เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนงานที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ อาร์ แอนด์ ดี Research and Development เนี่ยนะครับ
ครับ
คือก็พยายามที่จะแทรกซึมไปในทุกส่วนของ Business Unit ด้วยเช่นกัน เพราะว่าอย่างที่เห็นนะ บริษัทเติบโตได้เพราะ innovation
แน่นอนเลยถ้าคุณคิดว่าคุณจะเสกมันขึ้นมาไม่ได้อะนะ
ครับ
คุณต้องมี เอ่อ มีไอเดียเพราะถ้าหากว่าคุณไม่มีอะไรใหม่ๆ
อืม
คุณก็สู้เขาไม่ได้
ใช่ครับ
นะแล้วก็สำคัญที่สุดคือคือโลกมันเปลี่ยนแปลงเร็วอ่ะมันแข่งขันอ่ะคุณไม่ได้ทำคนเดียว ในโลกนี้
อืม
คุณจะต้องทำของที่ดี
ครับ
ทำของที่ พรีเมียมก็จริงแต่คุณก็สามารถแข่งกับเขาได้อ่ะ
อืม
ในทั่วโลก
ทีนี้อยู่ในเมืองไทยเนี่ยก็คือ ยังสามารถที่จะเติบโตได้ แต่ว่าจะเติบโตมากกว่านั้นเนี่ยต้องไปตลาดต่างประเทศ
โลกคือตลาดของเรา
อืม
World is our market
อืมอืม
ผมพูดเรื่องนี้มาสามสิบปีแล้ว
อ่า
<laughs> ตอนที่เราคิดเออ เราเมืองไทยพูดตรงๆนะ เมืองไทยตลาดมันก็เล็ก
ใช่ ไม่ได้ใหญ่มากอ่า
นะประชากรก็กำลังซื้อก็ไม่ได้สูง
ครับ
แล้วโน้ตฮาวของเราไปสู้กับเขาได้ไหม
อืมอืม
พอหลังปี สี่สิบ แล้วก็ เราก็ยิ่งรู้สึกว่าเมืองไทยนี่ มันจะหมดหวังไหมนะ
ตัวเล็กลง
ตัวเล็กลง
เล็กลงไปอีก อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยคืออยู่ในตลาดบ้านเราอย่างเดียวเนี่ย
ก็เลย
คือจะพูดง่ายๆจะขยายธุรกิจก็ค่อนข้างยาก
จะขยายไม่ได้อืม
อาจจะต้องไปต่างประเทศ ทีนี้
ก็เลยขยายไปตลาดต่างประเทศเยอะ
อ่า อ่า
เยอะมากเลยรายได้ของเรากว่า
ฮะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มาจากต่างประเทศ
อู้เกินครึ่งอะฮะ
เกินครึ่งเกินครึ่งครับ
อ่า
direct indirect นี่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มั้ง
ฮะฮะ คือโดยส่วนใหญ่บางทีเขาก็คือตั้งฐานผลิตที่ไทยแล้วส่งออกสินค้าไปแต่แนวคิดของทางดร.ภวัฒน์เนี่ยคือบางทีก็ไปตั้งฐานตามประเทศนั้นๆเลยมันมีข้อดีแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
คือแน่นอนล่ะการที่ทำอยู่ในฐานเมืองไทยทำเป็นแมสเราสามารถดูแลได้ต้นทุนก็ถูก
อืม ครับ
แต่ เราก็ไม่ทราบไม่รู้จักตลาดอย่างเช่นอเมริกาเนี่ยเราก็มีการส่งของไปขาย
อืม
แล้วประเทศอเมริกามันใหญ่มาก distribution โอ้โห
ยาก
แต่มันก็มันก็เป็นการสอนวิทยายุทธเราคศสองพันสามเนี่ยเราก็คิดว่าไม่ไม่ได้เรามีโอกาสละเทคโนโลยีเราดีสู้เขาได้ไปตั้งโรงงานเลย
ครับ
ก็เลยไปตั้งโรงงานที่นั่นแต่ฐานใหญ่
อา
support ยังอยู่เมืองไทยนะ
อืม
เรายังเป็นผู้ส่งวัตถุดิบส่งตัวสำคัญที่ออกไปให้เขา เพราะฉะนั้นก็คือประสบความสำเร็จพอสมควรระยะแรกก็ล้มลุกคลุกคลานแหละ
อืมๆๆ ครับ
เพราะว่าหลายๆเรื่อง
ประเทศไหนที่เป็น Rising Star ฮะในกลุ่มของทาง epg ที่มองว่าอัตราการเติบโตดีและเป็นกลุ่มไหนฮะ
เรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของ profitability เนี่ย
ครับ
ก็ของของของอเมริกา
อาเติบโตดี
ฉนวนยางเราคืออเมริกาก็ดีอย่างหนึ่งนะ
อา
เขา กำลังซื้อสูง
ครับ
แล้วก็ถ้าเขามั่นใจของใคร ก็ก็ก็เขาก็จะซื้อมั่นใจ
อืมๆๆ
อย่างญี่ปุ่นเหมือนกันเราครองตลาดเป็นเรียกว่าหนึ่งสองอ่ะ position หนึ่งหรือสองเนี่ยในญี่ปุ่นมานาน แล้วของเขาเนี่ยเราก็สามารถที่จะขายในประเทศญี่ปุ่นครั้งหนึ่งเราเคยยิ่งใหญ่มากในเกาหลี
อืมๆ
รถไฟใต้ดิน เอ่อเกือบครึ่งหนึ่งอ่ะ
ครับ
สถานีอยากใช้ของเราอ่ะ
โอ้โฮ
ฉนวนของเรานะ
ครับ
Aeroflex เนี่ย ใช้
อืม
แล้วมันจะเรา expect ว่ามันใช้ได้ห้าสิบปีแหละ <laughs> แต่ว่าเนื่องจากเขาใกล้ประเทศจีน
ครับ
เอ่อพอขายดีอะไรต่างๆก็แห่กันเข้าไปเราก็เราก็ไปซื้อกิจการของ four way suspension ซึ่งเกี่ยวกับโช้คอัพ
ครับ
ก็เราก็จะมีทั้ง after market ม
อืมี
แฟรนไชส์
อืม
แล้วก็จะมี manufacturing เล็กๆที่เป็นเขาเรียกว่า
อืมๆ
pilot plant ในออสเตรเลียคัดนักการออกแบบ
ครับ
แล้วก็มีสินค้าต่างๆก็นี่ก็เป็น rising star มากเลยเพราะเราทุ่ม หลายพันล้านในออสเตรเลียแล้วจากออสเตรเลียเราก็นำไปขายทั่วโลกต่อ
อืม อืม
เพราะโลกคือตลาดของเราเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งสำคัญ ตัวที่สำคัญก็คือจะทำให้ Aeroklas เราเนี่ยเป็นเป็น unique บริษัทที่เกี่ยวกับ automotive ที่ไม่เหมือนชาวบ้านเลย
อืม
มีตั้งแต่การผลิตที่เป็น โอ อี เอ็ม After Market
อืม ครับ
นะมี Research Center ของเราห้อง Research Center ของ
อืมอืม
Aeroklas นี่เป็น top เลยนะ พวกบริษัท โอ อี เอ็ม หลายๆแห่งเนี่ยก็มาใช้ของเรา นะบริษัทญี่ปุ่นบริษัทอเมริกาอะไรไปใช้ของเราแล้วก็ให้เราเป็นผู้ Certify ด้วย
ครับ
แล้วก็ยังมาเป็น มี Distribution แล้วไอ้ distribution เนี่ยเราก็ไปซื้อสินค้าเป็นร้อยๆ item จากทั่วไป ถ้ามันดีมากเราก็ผลิตเองบางส่วนเราก็จอยกับเขา ใช่ไหม แล้วก็ยังมีสินค้าต่างๆมากมาย ก็มันจะ complete line เลย เขาเรียกว่า
ครับ
ดี ทู ซี direct to customer
อืม
อันนี้เป็นเป็นโมเดล ซึ่งเราก็คิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพูดถึงกลับมาคิดแนวคิดของทางดร.ภวัฒน์นะครับ คือเรื่องของการนำเรื่องของนวัตกรรม innovation เห็นดร.ภวัฒน์เนี่ยบอกว่ามีแนวคิดหนึ่งนอกจากเป็น ซี อี โอ แล้วเนี่ยนะฮะก็คือยังควบในการดูเป็น ซี ไอ โอ ด้วย I นี่ก็ย่อมาจาก innovation นะฮะซึ่งแสดงว่าในใจของเราเนี่ยตั้งแต่สมัยเด็กๆเรื่องของการคิดค้นคิดประดิษฐ์ต่างๆเนี่ยคือยังนำมาสู่การทำงานในปัจจุบันด้วยเช่นกัน
เนื่องจากภาวะครอบครัวนะ
ครับ
เอ่อบางครั้งก็ต้องขอบคุณความยากจนในอดีต
อืม
เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ทำให้เราต้องดิ้นรน การดิ้นรนนั้น ก็ต้องมีการศึกษา มีการเรียนรู้
ครับ
นะ พอมีการเรียนรู้ แล้วเราก็ต้องคิด พอได้มีโอกาสคิด เป็นช่าง เราเป็นช่างสังเกตอะดู
อืม
ก็คือแก้ปัญหา การแก้ปัญหา ก็ทำให้เกิดนวัตกรรม คิด แล้วก็กล้าที่จะลงทุนพัฒนาทำนะ
อืม
คือคือจริงๆผมชอบในด้านของ วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแต่ผมสอบเข้าเรียนสถาบันพวกนี้ไม่ได้
ครับ
ก็ต้องไปเรียนวิทยาเอกชน
อา
เรียนเศรษฐศาสตร์
ฮะ เรียนเศรษฐศาสตร์
ศาสตร์การเงิน
อาๆ
เศรษฐศาสตร์การเงิน ก็ไปแต่ในที่สุดผมก็ได้ไปฝึกงาน International Banking ที่อเมริกา
ฮะ
รวมเสร็จสรรพแล้ว แปดเก้า เดือนของการฝึกงานผมว่ามันก็ได้ประโยชน์มากมาย
อืม เราต้องเชื่อมโยงยังไงครับเพราะจริงๆเนี่ยคือดร.ภวัฒน์จบมาจากสายเศรษฐศาสตร์การเงินก็ถ้าดูเหมือนก็ไม่ได้จบทางด้านวิทยาศาสตร์โดยตรงตั้งแต่ตอนแรกอะนะครับแต่ว่าธุรกิจที่ทำหรือวิธีการคิดโดยส่วนใหญ่เนี่ยฮะก็จะเป็นแนวเรื่องของ innovation
ก็จริงๆแล้วมันก็โยงกันหมดอะเพราะว่า
อืม
เรื่องของเศรษฐศาสตร์มันก็เป็นไม่ใช่ art อย่างเดียวมันก็เป็น science
ครับ
มันก็ต้องมีการคำนวณ
อืม
นะเทคโนโลยีต่างๆวิศวกรรม ต่างๆเนี่ยมันก็ต้องอ่านต้องเรียนรู้ผมแม้กระทั่งเคยไปขอเข้าเรียนในในคอร์สของ thermodynamic กับมหาวิทยาลัย
ฮะ
นะขอเข้าเรียนแบบนั่งข้างหลังฟังอาจารย์อะ
ครับ
นักเรียนกับนักศึกษานั่นแหละแต่สิ่งเหล่านี้มันได้ basic ความรู้แต่มันก็คือเรื่องของ passion เรื่องของความรัก
อืมอืม
คุณชอบคุณรักคุณเรียนคุณตั้งใจคุณเรียนได้ทั้งนั้นแหละ
อืมอืม
นะแต่เดี๋ยวนี้มักจะคิดว่าโอ๊ย
ฮะ
ผมเรียนฉันเรียนทางศิลปะมาทางด้านฉันจะไม่รู้เรื่องในด้าน วิทยาศาสตร์ในด้านไม่จริง
อืม
คุณสามารถที่จะเรียนได้
อืมสุดท้ายนี้นะฮะ
สำคัญ
แนวคิดในการที่จะ go to wealth การมุ่งสู่ความมั่งคั่งของทางดร.ภวัฒน์เนี่ยโหน่าจะมีแนวคิดเยอะเลย เพราะว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมายนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ
เวลของส่วนตัวของผมอ่ะ
ครับ
ก็คือ มีมีสุขภาพที่ดีอะนะ
อ่า นี่ต้องแข็งแรงไว้ก่อนจะได้ทำงานได้
ต้องแข็งแรงก่อนแข็งแรงก่อน
<laughs> อ่า
นะถ้าคุณคิดว่าคุณจะเอาประเภทโอ้ยเอาเยอะๆแล้ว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 เวลไม่ดีแล้วก็มี
เออ อืม
balance ของ ครอบครัว
ครับ
balance ของสังคม
อืม อืม
นะ wealth ที่ดีที่สุดในใจของคุณคือความสุขกับการให้
ครับ
ก็อย่างช่วงโควิด เราก็ ส่วนตัวกับครอบครัวทุกคนก็บอกเอ้าเราเอาเงินจำนวนหนึ่งให้
อ่า
กับโรงพยาบาลต่างๆหลายสิบแห่งเพื่อให้เขาช่วยดูแลคนไข้โควิด
อ่า อืม
เรา ในด้านของบริษัทเราก็เอาพวกอุปกรณ์นะเตียงสนามอะไรต่างๆให้
ครับ
นะ
อืม
พวกนี้ก็ทำให้เรามีความรู้สึกมีความสุขนะก็คือเรารับจากสังคมก็คืนสู่สังคม
ใช่
ในโลกสมัยนี้คุณรับไปเท่าไหร่ที่ผมบอก จะรวยแค่ไหนกินอยู่คุณแค่แค่นี้แหละ
ครับ
เพราะว่าชีวิตผมส่วนตัวก็ไม่ได้ luxury ไม่ <laughs> ได้มีลักใครจะมาสัมภาษณ์ผม
ครับ อ่า
คุณใช้รถอะไรใช้นาฬิกาหรูแพงยังไงบอกไม่ต้องมาผมไม่ได้ใช้
นี่ก็คือแนวคิดนะครับ เรื่องของ wealth เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นตัวเงินเสมอไป เป็นทางใจก็ได้เหมือนกันความมั่งคั่งทางใจนั่นเองนะครับ
ได้ได้ได้ ครับ
อืมนี่ก็คือ
อันนี้ถูกต้อง
แนวคิดของผู้บริหารประจำสัปดาห์นี้ ดร.ภวัฒน์จากทาง epg ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ เวลที่ดีที่สุดในใจของคุณคือความสุข กับการให้เรารับจากสังคมก็คืนสู่สังคมจะรวยแค่ไหนกินอยู่คุณแค่แค่นี้แหละ
ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการ Meet the Top นะครับ อย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเตือนในทุกช่องทางของ TNN ช่อง สิบหก ครับ คุณผู้ชมจะไม่พลาดชมรายการสดและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ